นี่นะครับ วันนี้ก๋วยเตี๋ยวเนื้อครับ นี่แหละสันสันนอกเลยเนี่ย
ใช่ครับพี่
สันนอกเลยทีเด็ดเลยนะครับ อันนี้ผัก ผักบุ้ง นี่นะครับ เครื่องเตรียมไว้นะครับบุ้ง ถั่วงอกนี่กระเทียมเจียวเองนะครับ เนื้อ นี่ครับ เครื่องเคียงนะครับ เส้น มามามากินข้าวครับ น้ำเสร็จแล้ว
ทำเดี๋ยวมันซุปหมดแล้วนี่
กระเทียมเจียวเจียวเองเลยนะครับ หอมๆเลย นี่นะครับ น้ำตุ๋นเรียบร้อยนะครับเปื่อยแล้ว พอได้แล้วครับ นะครับเส้นเล็ก มาแล้วครับใครหิวมากินได้เลยนะครับ เตี๋ยวเนื้อ อ่ะผัก น้ำร้อนมากเลยนะครับ นี่ มานี่เร็วมานี่ทางนี้ นี่ก็ เนื้อสดปะ เนื้อสดเนื้อสด มานะครับ อ่า ยอด มานี่ ตรงไหนปะ นี่นะครับเน้นๆเลยนะครับ โอเค ตักน้ำให้ ต้นหอมผักชีมาไหมเจ้าจำได้อ่ะ กระเทียมเราเจียวเองเลยนะครับทีเด็ดเลย ถั่ว พริกไทยสักหน่อย โอเคดูครับมาน้ำซุปนะครับทีเด็ดเลย นะครับ หอมๆเลยนะครับ เลือดก็มีนะครับใครอยากกินน้ำตก อ่าโอเคนี่